สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดเผยเคล็ดลับนิสัยเศรษฐีที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ ทั้ง 7 ท่านเหล่านี้ล้วนเคยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สถาบันการศึกษาชั้นนำของอเมริกา นิสัยเศรษฐีเหล่านี้เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือธุรกิจส่วนตัว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ คนที่ 1 คุณ Bill Gates เจ้าของอาณาจักร Microsoft ทรัพย์สินราวๆ 128.7 พันล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่าคุณ Bill Gates จะเรียนได้แค่ 2 ปี เพราะว่าเห็นโอกาสออกไปก่อตั้งอาณาจักร Microsoft แต่ตอนเรียนน่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆ ทำงานถึงขั้นเรียกได้ว่าลืมกินลืมนอน ทำเสร็จฟุบหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าบนคีย์บอร์ด แล้วก็ตื่นขึ้นมาทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความสามารถพิเศษคือจำโค้ดคอมพิวเตอร์ยาวๆได้อย่างแม่นยำ ท่านที่ 2 คุณ Mark Zuckerberg เจ้าของบริษัท Facebook หรือว่า Meta AI มีทรัพย์สินราวๆ 121.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ สมัยเรียนเพื่อนๆบอกว่าเขาเป็นคนเงียบขรึม แล้วก็ชอบใส่เสื้อฮู้ด รองเท้าหนีบหรือว่ารองเท้าคีบ ที่บ้านเราน่าจะเรียกว่าอีแตะไหมคะ แต่ถ้ามีใครคุยเรื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เขาคนนี้แหละ รู้ลึกรู้จริงเรื่องคอมพิวเตอร์ไว้ใจผม เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าเขาเนี่ยทำงานอย่างมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ มีครั้งหนึ่งเคยทำงานต่อเนื่องยาวถึง 36 ชั่วโมงในการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ มีคำถามค่ะแอด ปีหนึ่งเนี่ยที่นี่เขารับนักศึกษาเยอะไหมคะ มีข้อมูลจากแหล่งข่าวค่ะ สมัคร100คนเนี่ยจะผ่านเกณฑ์ประมาณ 3-4 คน เพราะว่าที่นี่เขาคัดเฉพาะหัวกะทิจริงๆ คนที่ 3 คุณ Steven Ballmer อดีต CEO ของ Microsoft ในช่วงปี 2000 ถึงปี 2014 และเจ้าของทีมบาสเกตบอล LA Clippers มีมูลค่าทรัพย์สินราวๆ 121.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ ในตอนที่เรียนค่ะ เขาเป็นคนเรียนก็ดีกิจกรรมก็เด่น เขาทำคะแนนได้ดีในวิชาคณิตศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ และเป็นนักกิจกรรมตัวยง เรียกได้ว่าเสียงดังพลังล้นเหลือ จนได้รับฉายาจากเพื่อนๆว่า สตีฟบอมเบอร์ คนที่ 4 คุณ Michael Bloomberg เขาคือผู้ร่วมก่อตั้ง Bloomberg LP สำนักงานที่ให้บริการข้อมูลด้านการเงิน การตลาดกับนักธุรกิจทั่วโลก และอดีตนายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์กถึง 3 สมัย เขาเป็นคนเงียบขรึม แล้วก็มีความมุ่งมั่นมาก เขามีเป้าหมายว่าจะเป็นมหาเศรษฐี เพื่อนๆเล่าว่าคุณไมเคิลเนี่ยมีความสามารถพิเศษด้านตัวเลข และเมื่อพูดถึงด้านการเงินเนี่ยเขาก็มีข้อมูลที่แม่นยำ เมื่ออยู่ในห้องเรียนค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบตั้งคำถาม เพื่อให้เกิดการอภิปรายร่วมกัน ระหว่างอาจารย์กับนักเรียน เพื่อให้ได้มุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้น คนที่ 5 คุณเรย์ ดาลิโอ ผู้ก่อตั้งกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีทรัพย์สินราวๆ 19.1 พันล้านเหรียญสหรัฐ ในสมัยเรียนเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์ และมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น สนใจเรื่องหุ้นแล้วก็การลงทุนตั้งแต่อายุ 12 ปี และซื้อหุ้นตัวแรกได้เมื่อตอนวัยรุ่น นอกจากนี้เขายังสนใจปรัชญาตะวันออกและการนั่งสมาธิ และเขาก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เช่น เขาทำอะไรผิดพลาดไป เขาก็จะจดบันทึกเพื่อที่จะไม่ทำซ้ำแบบเดิมอีก ฟังมาถึงตรงนี้อยากจะพุ่งตัวไปเรียนเลยค่ะ แต่ติดที่ว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายก็ราวๆ 100,000 เหรียญต่อปี เอา 35 คูณเข้าไปก็ประมาณ 3-4 ล้านบาท หยอดกระปุกรอเลยค่ะ แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยก็มีทุนการศึกษานะคะ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาจากทางรัฐบาลสนับสนุน กับส่วนที่2จะมาจากศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากส่งต่อช่วยเหลือให้กับคนรุ่นหลังๆ คนที่ 6 คุณจิมคอช ผู้ร่วมก่อตั้ง Boston Beer ผู้ปฏิวัติวงการคราฟต์เบียร์แห่งสหรัฐอเมริกาช่วงปี 1995 มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 2.1 พันล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อนๆเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคุณจิมเนี่ยรักในการผจญภัยแล้วก็สนใจในเบียร์ชอบทำเบียร์ทดลองในรูปแบบต่างๆ แต่ก็เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดนะ และที่สำคัญคือเขาเนี่ยเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบทำอะไรตามกระแส คนที่ 7 คุณ Natalie Portman เขาคือนักแสดงรางวัลออสการ์ ผู้กำกับมีทรัพย์สินราวๆ 90 ล้านเหรียญสหรัฐ คุณนาตาลีเรียนทางด้านจิตวิทยาค่ะ เมื่อตอนเรียนเพื่อนๆบอกว่าเขาเป็นคนที่เรียนเก่ง ตั้งใจเรียนแล้วก็ชอบอ่านหนังสือ คุณนาตาลีร่วมกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัย แต่ก็ไม่ใช่สายปาร์ตี้ค่ะ แม้ว่าตอนเรียนจะเป็นดาราพอมีชื่อเสียงแล้ว แต่ว่าคุณนาตาลีค่ะ ก็ทำตัวธรรมดาเหมือนนักศึกษาทั่วไป สิ่งที่แอดเห็นคล้ายๆกันนะคะ ของคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ คือเขาเหล่านั้นมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจน และโดยส่วนตัวค่ะ แอดประทับใจคุณเรย์ ดาลิโอ เพราะว่าเขามีแนวคิดในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบคนไหนเป็น FC คนไหน เม้นได้ที่ใต้คลิป หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอกำลังใจในการทำคลิปโดยการกด Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ